สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรามาในหัวข้อใหม่นะคะ ในเรื่องสถานที่ที่มีมนุษย์เคยอาศัยอยู่ก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ โดยตำบลเขาโรนะคะ มีพิพิธภัณฑ์ชุมชนถ้ำเขาพลูนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่9นะคะ เป็นถ้ำที่สวยงามทางธรรมชาติค่ะ มีหินงอกหินย้อยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราจะสันนิษฐานได้ว่านะคะ จะเป็นยุคหินใหม่ค่ะ ยุคหินใหม่จะเป็นยุคสุดท้ายของยุคหินค่ะ โดยจะมีลักษณะนะคะ การทำการเกษตร การทำปศุสัตว์ เปลี่ยนจากการล่ามาเป็นการเก็บของป่า จนไปถึงการตั้งถิ่นฐานค่ะ เมื่อราว 12,000 ปีก่อน เราไปลงพื้นที่จริงกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรธิดา วิพลชัยค่ะ
และดิฉันนางสาวภัทรดาชูวงศ์ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ภายในถ้ำเขาพลูนะคะ และมีการสันนิษฐานว่าภายในถ้ำพบมนุษย์ยุคหินใหม่อาศัยอยู่ค่ะ เขาพลูเป็นถ้ำเล็กถ้ำน้อย และภายในถ้ำมีชาวบ้านพบขวานหินและเศษภาชนะดินเผา และเศษกระดูกของมนุษย์ยุคโบราณค่ะ
ซึ่งสำนักงานกรมศิลปากรที่ 14 นครศรีธรรมราช ได้เข้ามาพิสูจน์ และเข้ามาขุดค้น พ.ศ. 2539 และได้พบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ภายในถ้ำ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของยุคหินใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอขอบคุณนักข่าวทั้งสองท่านที่ให้ข้อมูลเราในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราช่องยุคหินใหม่ขอลาไปเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท้องฟ้าวันนี้สวยกว่าทุกวัน คงเป็นเพราะเธอ เพราะเธอ ดาวในคืนนี้สวยกว่าทุกคืน มันเป็นเพราะเธอ เพราะเธอทำให้มันเปลี่ยนไปเปลี่ยน